พี่ลองที่พักได้
โอ้ยก็รอนานก็เพลียแล้วแหละ
ไปไปบ้าง
นาน สงสารท่านนะมาแต่เช้าเลยอ่ะ
จัดเต็มไงกันนะปิดคอนแล้ว
แกรนมากไบร์ทเต้นถึงงานแกรนมาก
แต่พี่ว่าพี่เอแก
ช้าเกิน
มันหมดพลังแล้ว เขาคงพาไป
ถ่ายคลิปต้องไปอยู่ข้างหน้านู่น
เออถ่ายคลิป
แต่ถ่ายคลิปพี่ก็เดินถอยหลังพี่ก็จะล้มสิ
พี่น้อยไปถ่ายข้างหน้าสิถ่ายอะไรด้านข้างหลัง
น้อยวิ่งไปนู่นเลย
อ๋อนี่ไม่มี เอ อาร์ ใช่ไหม
ไม่เห็นมีใครเลยเห็นมี ผู้หญิงคนนึง คนนั้นเป็น เอ อาร์ หรือ
ไม่ไม่อยากให้ของมาเก็บมาบ้าง
เก็บมาหมดแล้ว
โอ้หายไปสี่ปีแล้วจะเจอไหม
อะไรเหรอ
โฆษณาเด็กหายอ่ะหายไปตั้งสี่ปีแล้วอ่ะ ตั้งแต่เก้าขวบตอนนี้สิบสาม
หน้าตาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะ โอ้ย
เฮ้ย เด็ก ยังกินนมเลยจะขวดอีกเนี่ย ดูดู
เหมือนวันใหม่เลยเหมือนโมยเลย
ไปเดินช้าๆไปนะสตกช้านิดนึง
อะไรนะ
เดินไม่ทันข้างหลังเดินไม่ทันฮะสตกช้านิดนึง ไม่ใช่กลัวถึงรถเร็ว ใช่
ดอกไม้เนี่ยหัวแล้ว
ใครจับวะ
ใครจะไปจับ
อ๋อ
พี่ไก่เดินเร็วอ่ะ
เขาเดินวงใน เราเดินวงนอก
เอ๊ะหนักไหมมา
เป้หนักมาก เป้เป้ถือเหล็กสีเท้าสิว
แต่จะถอดรองเท้าเหลือเกิน
ปวดเท้าเหรอ
มันเมื่อย
เดินขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหม
จริงเหรอ
ว้าวเออ
สามวงเลยนะสามวง
ขึ้นไงเนี่ย
ขึ้นยังไงอะคะที่ที่จอดชั้นสาม
ต้องเดินเหรอคะ
เดิน
โอเคเลยโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อว่าจะมีทางที่ไป
ไปได้ ก็ขึ้นไปถึงตรงนี้ก็ชั้นสองแล้วนี่ ชั้นสาม
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไปดูปลายแถวดิปลายแถวอย่างหัวหน้ามัน
ปลายแถวยาวได้เลย
แต่ตอนไปร้องเขาก็
สรุปนะ
ทำดีทำดี
เสียดายไหมมันหายหาย
แต่ใส่เสื้อยืดร้องเพลงอย่างนี้ดีนะ ดีเลยอ่ะ
งานแบบนี้ใส่เสื้อยืดชิว
มันร้อน
เดินไปทางนี้ได้ไหมคะ
ได้
แล้วขึ้นบันไดเอาใช่ไหมคะ ขึ้นเลยขอบคุณมากค่ะ